เจง
คะ
ลูกค้าถามว่าอ่าเข้ามาทำจำนองขายฝากกับนายทุนสิ่งแรกที่ต้องถามคืออะไร
มีเยอะมาก สวัสดีครับ ผมก๊อฟคนขายบ้านครับ
สวัสดีค่ะออนคนขายบ้านค่ะ
และตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่องของโฉนดแลกเงินกับคนขายบ้าน ช่องที่จะมาพูดคุยเมาส์มอย บอกเล่าบอกต่อ เรื่องของงานจำนองขายฝากกันแบบ
ไม่มี
ไม่มีกั๊ก ลูกค้าถามเรามาว่า เวลาที่จะมาจำนองขายฝากเนาะ
เออ
สิ่งแรกที่ควรถามนายทุน
อืม
คือ อะไร
ใช่
เขาหมายถึงว่าเขาอยากรู้แค่สิ่งเดียวหรือว่าทั้งหมดที่ควรถามเพื่อให้เขาไม่พลาด
ทุกสิ่งที่เขาไม่ควรพลาดอืม
ใช่ใช่ ถ้าอย่างนั้นอ่ะ ก็ยาวอยู่นะ
อืม
ก็อย่างนี้ก่อนอื่นอ่ะ เนื่องจากนายทุนอ่ะแต่ละที่มันจะมีระเบียบการ แตกต่างกันใช่
ไม่เหมือนกันอืม
สิ่งแรกที่เราควรถามอ่ะหลักๆก็คือ ไม่ถามไม่ได้เลยก็คือ ดอกเบี้ย
อืม เพราะนายทุนแต่ละที่ดอกเบี้ยไม่เหมือนกัน
ถูกต้องค่าปากถุง
ค่าปักถุงก็ไม่เหมือนกัน
ค่าปักถุงหรือค่าดำเนินการเนาะมีค่า
อืมอืม
พูดง่ายๆคือมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง
อืม
อันนี้สำคัญมากมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ระหว่างทาง
อืม
ก่อนที่จะไปทำ
อืม
เหลือรับเน็ตเท่าไหร่ อันนี้สำคัญเนาะ
อืม อืมอืม
ค่าใช้จ่ายเป็นอย่างแรกที่สำคัญ อย่างที่สองอันนี้สำคัญไม่แพ้กันและถูกซ่อนซ่อนไปก็คือ ค่าต่อสัญญารายปีปกติจะมาคุยกันืแค่ตอนแรกเนาะ
อ ม อืมอืม
เวลาต่อสัญญามีไหมหรือว่าเขาไม่ให้ต่อเกิดเขาไม่ให้ต่อทำยังไง
อืม อืม
แล้วถ้ามีค่าต่อสัญญามีเท่าไหร่
อืม
เวลาถึงเวลาต่อสัญญารายปีเราจะได้เตรียมเงินถูก
อืม
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้แล้วก็ไม่เคยมีคนบอกก็คือ ไถ่ถอนยังไง
อืม
อันนี้แบบพูดเหมือนเอ้าไถ่ถอนก็เอาเงินไปจ่ายไงใช่ไหม
อืมเออเออ
แต่ในความเป็นจริง ลูกค้ามันไม่ได้จบดีทุกเคส
อืม
สังเกตไหมอ่ะอ่ะอย่างที่เธอเธอเคยเจอมาเป็นแบบไหนบ้างอ่ะไถ่ถอนแบบด้วยวิธีไหนไถ่ถอนแบบไหนบ้างทำอะไรบ้าง
เออเออ บางคนก็ขายขายบ้านออกไปก็ต้องติดต่อธนาคารอะไรเงี้ยอืม
โอเค ทางคนถ่ายขายบ้าน
อืมเขาขายบางคนขายบ้านบางคนก็เปลี่ยนนายทุน
บางคนเปลี่ยนนายทุนใช่ไหมแล้วก็จะมีคนที่อ่ามีเงินมา
อืม
ปิดเลยก็มี
ปิดเลยใช่
ใช่
บางทีเงินญาติให้ญาติญาติให้เงินมาอะไรอย่างเงี้ยอืมมาปิดเลยอย่างเงี้ย
ครับ ไอการที่มีเงินมาปิดเลยเนี่ยมันง่ายมันไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดเรา
ง่ายง่ายอืม
มีคนมาซื้อลูกค้าต้องดีลธนาคารจะต้องทำยังไง
อืม
แล้วก็อ่า
อืม
กรณีขาย
อืม
หรือเปลี่ยนนายทุนเนี่ย
อืม
จะต้องทำยังไง เพราะว่าในการไถ่ถอนบางที่นะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อน
อือ ๆ
บางที่เนี่ยก็เขาจะให้เราเอาเงินเต็มจำนวนอะไปจ่ายเขาที่ที่สำนักงานเขาก่อน แล้วเขาก็จะทำออกใบมอบอำนาจไถ่ถอนให้
อืม
ให้เจ้าของไปไถ่ถอนเอง
อืม
ถามว่าถ้าเกิดเป็นในกรณีเนี้ยสมมติว่านายทุนจะมารับต่อ มีใครกล้าจ่ายเงินให้ก่อนไหม
ไม่อะ
เออคนจะ
ความเสี่ยงมันเยอะ
คนจะมาซื้ออะกล้าไหมอ่า
อืม
และถ้าเกิดสมมุติว่าเขากู้ซื้ออะต้องมีการต้องมีการอ่าดีลธนาคาร
อืม
ทางฝั่งเนี้ยฝั่งฝั่งนายทุนอ่ะ
อืม
พร้อมที่จะให้รายละเอียดเพื่อให้เขากู้ผ่านหรือเปล่า อันนี้สำคัญนะใช่
อืม อา ๆ บางคนเขาก็ไม่ ไม่ต้องการให้รู้ข้อมูลเขา อะไรอย่างเงี้ยอืม
ครับ เออ แต่นี้ขอเสริมนิดนึงก็คือ
อืม
คลิปนี้อ่าคลิปนี้พอดีพูดถึงเรื่องไถ่ถอนเนาะก็เลยจะบอกว่าในกรณีที่ติดปัญหาไม่สามารถไถ่ถอนได้อะแล้วก็ไม่มีเงินไปวางไปปิดก่อนเนี่ยของเราอะเฉพาะของเรานะ
อืม อือๆ อือ ๆ
มีบริการไถ่ถอนให้ด้วยอ่ามีบริการไปปิดหนี้ให้
อ๋อ ปิดหนี้
มีค่าใช้จ่ายนะคุยกันหลัง
อ๋อแต่มี มีค่าใช้จ่ายในการทำตรงนี้อืม
มีค่าใช้จ่ายใช่ก็เหมือนกับการเช่าเงิน
อือ ๆ
ก็สามารถช่วยอำนวยความสะดวกเพื่อให้เขาได้ไปอยู่ในที่ที่ดีขึ้นได้ หรือให้เขาขายบ้านออกได้ อันนี้เราช่วยเต็มที่
อือ ๆ ๆอืม
ก็สามข้อสามข้อหลักๆเลยสามข้อนี้
อืม ควรรู้
ควรรู้
อืม
ก็คือหนึ่ง
ค่าใช้จ่ายต่าง ๆ
สอง
ค่าต่อสัญญา
สาม
ระเบียบการไถ่ถอน
หลักๆก็จะมีสามข้อนี้นะ
อืม
ที่ต้องถามสำคัญมากๆเนาะที่เหลือก็จะเป็นยิบย่อยละ
อื มอือๆ อืม
แล้วก็สำหรับคนที่ชื่นชอบข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับงานจำนองขายฝากแบบนี้นะครับ สามารถติดตามเราได้ที่เพจโฉนดแลกเงินกับไทยอีซี่โลนบายคนขายบ้าน ช่อง YouTube โฉนดแลกเงินกับคนขายบ้าน และ
TikTok โฉนดแลกเงินค่ะ
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ